ข่าวด่วนใครเป็นหนี้กับทางธนาคารออมสินและเป็นหนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า รวมไปถึงกลุ่มอาชีพอิสระนะคะ ที่ผ่อนไม่ไหวล่าสุดทางธนาคารออมสินค่ะ ข่าวดีและแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงลูกหนี้มีเฮนะคะ ตอนนี้ทางธนาคารออมสินยกหนี้เพิ่มอีกกว่า เก้าหมื่น ราย ช่วยลูกหนี้ เอ็น พี แอล รวมแล้วอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น รายภายในระยะเวลา สาม เดือน เพราะฉะนั้นใครเป็นหนี้เป็นลูกหนี้กับทางธนาคารออมสิน นโยบายจากทางภาครัฐช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วค่ะ ลดภาระหนี้ไม่เสียประวัติเครดิตด้วย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไหน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารออมสิน และอัปเดตข้อมูลข่าวสารนโยบายดีๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากทางรัฐบาลค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าทางธนาคารออมสินตอนนี้มีแคมเปญในการยกหนี้เพิ่มอีกอยู่ที่ เก้าหมื่น รายในการช่วยเหลือลูกหนี้ เอ็น พี แอล ซึ่งเป็นสินเชื่อโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของทางภาครัฐ ซึ่งตอนนี้เพียงระยะเวลา สาม เดือนช่วยเหลือลูกหนี้ในการปลดหนี้ไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน รายค่ะ เป็นการยืนยันจากนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการมอบหมายให้ทางธนาคารออมสินในการช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านโครงการสินเชื่อโควิด สิบเก้า กลุ่มที่ได้รับผลกระทบรุนแรงทำให้ยังไม่สามารถฟื้นตัวแล้วก็ผ่อนชำระหนี้ไม่ไหวจนกลายเป็นสถานะหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ซึ่งตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในการเร่งรัดช่วยเหลือกลุ่มลูกหนี้ดังกล่าวให้หลุดพ้นสถานะหนี้ เอ็น พี แอล เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกหนี้เสียประวัติเครดิต แล้วก็ยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้อีกในอนาคตค่ะ นี้ทางธนาคารออมสินได้ดำเนินการตามงบประมาณที่ได้รับการชดเชยนะคะ แล้วก็ค่าเสียหายจากหนี้เสียของทางภาครัฐที่มีการจัดสรรลงมาผ่านโครงการแล้วก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มลูกหนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ระยะเวลา สาม เดือนอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น ราย แล้วก็ในไตรมาสนี้จะมีการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มอีกอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ารายค่ะ และเมื่อได้รับการจัดสรรแล้วก็จะช่วยเหลือลูกหนี้ได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน รายเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้ของทางธนาคารออมสินในช่วงโควิด สิบเก้า ผ่อนไม่ไหวเป็นหนี้เสียแล้วติดต่อทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศด่วนเลยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ